สวัสดีครับ เช้านี้วันที่ 14 เมษายน 2566ใส่บาตรร่วมกันนะครับ
เห็นว่าอีล้อใส่น้ำกันล้อตังมาโดดบนมา
โยมคนนั้นเขาบอกว่าจะมีคนคอยใส่เขามี
มี
ใส่ประจำแหละ
ไม่ขาดหรอก
อ๋อ แกมาแกว่าไม่มีคนเงียบ
มีข้าวร้อนๆนะฮะ ให้เห็นทุกเช้านะครับ
บูเด้อบูทันป่ะ
อันนี้ไปวัด
ไปวัดจ้ะ
รับศีลพรร่วมกันนะครับ
ยะถาวริวหาบุราปริปุเรนติสาคลังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังปะกปติ จิตังวจิตังตุมหังยิปเมวะตมิสตุตเปปุเรนตุสังฆปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติละโสยะถา
ภิวาทนา
สีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวันตันติอายุวันโนสุขัง พลัง
สาธุ ไปไหนกันหมดครับวันนี้
เขาคิดแต่ง นั่นไปวัดกัน
ออกไปวัดเหรอครับแม่ครับแม่ติ๋วก็ไปด้วยเหรอฮะ
ไป
อ๋อ ผมไปก่อนนะครับแม่ครับสวัสดีครับแม่สวัสดีครับแม่ครับ เช้านี้ที่ บ้านกุดลมนะครับ ก็ยังคงมีเสียงไก่ขันนะฮะ เสียงนกร้องกึกก้อง ทุกเช้าตรู่ และผมคิดว่าทั่วประเทศไทยนะฮะ ก็ คง มีการรอพระมาบิณฑบาต และ สาธุชนชาวพุทธ ก็รอการใส่บาตรครับผม เช้าวันนี้ไม่เห็นเณรนะฮะ สอบถามจากหลวงพ่อประทีป รู้สึกว่าเณรจะเหนื่อย
หลวงพ่อสุชาติหลวงพ่อทองสา หลวงพ่อประทีปสามองค์
ครับผม
สมณเณรไปสายอื่นไปสายพระอาจารย์สายสาม
ฮะครับ
สมณเณรไปสายสามไปกับพระอาจารย์เจ้าว่า
อ๋อ สามเณรไปหมู่3ใช่ไหมครับ
สาม
หมู่3เณรนี่สึกวันไหนครับหลวงพ่อครับ
อีกวันที่16
16ใช่ไหมฮะ
จ้ะ
ก็เป็นพิธีขั้นตอนถูกต้องไหมฮะ
จ้ะ
การสึกนะฮะ
การสึกก็ตามวิธีขั้นตอน
แต่สงกรานต์บ้านเรา ปีนี้ที่วัดศรีอุดม เจ้าว่าท่านทำดีมากเลยนะฮะ
ก็ทำตามขั้นตอนตามเคยฝึกมาไง
ครับผม
ไม่ใช่ว่าพวกเรา ไม่เคยทำแล้วมาทำแบบอยากตามใจฉันไม่ได้
ครับผม
เพราะว่ามีครูบาอาจารย์เคยฝึกมาแล้ว
ครับผม
ต้องทำตาม ขั้นตอนฝึกยังไงทำยังไง
ครับ
มีการปล่อยผมมีการสมมาคารวะผู้ปกครอง
ครับผม
แล้วก็มีการ สูตรขวน แล้วก็บวช เป็น บรรพชา สามเณรขั้นตอน แต่ก็สึกก็เหมือนกันสึกก็ทำ พิธีสึกตามขั้นตอนตามกำหนดเวลา คนไหนจะไม่สึกคนไหนจะสึกก็ อยู่อันนั้นว่าอีกทีหนึ่งนะ ถ้าคนไหนสึกก็สึกไปคนไหนไม่สึกก็อยู่ต่อ
ครับ
เป็นอย่างนี้
อ๋อก็ สามารถไม่สึกก็ได้ใช่ไหมฮะ
มันไม่สึกก็ได้แต่ว่าตามพระอาจารย์ก็อยากให้สึกก่อนนะสึกแล้วไปตั้งใจใหม่ว่านี่ จะบวชยาวอย่างเงี้ย บวชยาวนี่ก็ไม่ว่ากันเลยที่นี่ แต่ว่าเพราะว่าบวชมาครั้งนี้คือ บวชมาฝึกอบรม ให้เด็กมันรู้ให้เด็กมันเข้าใจธรรมะ ให้เด็กเข้าใจศีลธรรมประเพณีบ้านเรา อันนี้คือการ วิธีบวชสามเณรภาคฤดูร้อน ไม่ใช่บวชแบบว่าสักว่าจะ บวชมาแล้วไม่อบรม
ครับผม
ไม่มีวิธีไม่มีอะไร เด็กมันก็ไม่ได้อะไร
ครับผม
ครั้งนี้ก็คิดว่าเด็กก็คงจะได้เยอะนะ คงจะได้เยอะการ <laughs> รู้จักสัมมาคารวะรู้จักผู้หลักผู้ใหญ่รู้จัก
ใช่ครับ <chuckles>
อ่อนน้อมถ่อมตนเนาะ
ครับผม
ก็คิดว่าชาวบ้านก็จะปลื้มไม่น้อยก็มากนะ
ใช่ครับเห็นด้วยฮะ <chuckles>
ฉะนั้นก็เลย ปีหน้าคงจะมีอีกอย่างนี้แต่ว่าปีนี้ปีแรกก็คงไม่สมบูรณ์แบบเพราะว่าญาติโยมยังไม่เข้าใจเนาะ
ใช่ครับ
ยังไม่เข้าใจก็ปีหน้าอาจจะสมบูรณ์กว่านี้นะ
ครับผม
สมบูรณ์กว่านี้ ก็แค่นี้แหละ
ครับ
<laughs> สาธุสาธุ
ผมก็ดีใจด้วยฮะที่มีพระอย่างท่านเจ้าวาดนะเป็นนักพัฒนานะฮะมา
จ้ะ จ้ะ
ทำความประโยชน์นะฮะแล้วก็ทนุบำรุง
จ้ะจ้ะ จ้ะ
ศาสนานะฮะ
จ้ะ
ครับผมไว้ให้ลูกให้หลานเนาะครับ
เจ้าวาดก็ไม่มีเป้าหมายอะไรคือต้องการพัฒนาเยาวชน
ครับผม
อันนี้คือเจ้าวาด ขออย่างเดียวคือให้ เด็กรุ่นใหม่นี่แหละที่จะดูแลศาสนาต่อไป พวกเราก็แก่ขึ้นแก่ขึ้นเดี๋ยวก็คนนั้นไปคนนี้ไป จบเลยถ้าไม่มีคนต่อศาสนาเนาะ
ใช่ครับ
ดังนั้นเราต้องพัฒนาเยาวชนของพวกเราไว้สืบทอดพระพุทธศาสนา
ครับผม
พูดง่ายๆคือโยนลูกว่างั้นเถอะ
ครับฮะ
โยนลูกไปเรื่อยๆสาธุสาธุ
ครับ เป็นประเพณีนะฮะเนาะ
จ้าจ้าเป็นประเพณี
ครับผม ก็ดีใจนะที่จะคุยกับหลวงพ่อนะครับ
จ้าจ้าจ้าเอาสาธุ
แล้วก็ให้ความรู้ผมนะฮะ ให้ความรู้ท่านผู้ชมที่กำลังดูคลิปนี้อยู่นะฮะ
สาธุสาธุ จ้าจ้าจ้า
เป็น ผลอานิสงส์ผลบุญมากมายเหลือเกินนะฮะ
จ้าจ้า
<chuckles>
สาธุสาธุ
วันนี้บ้านเรารู้สึกจะเงียบๆนะฮะการใส่บาตร
อัน
คงจะเหนื่อยกันมาหลายวันเหมือนกันนะฮะ
จ้าจ้าจ้าอันนี้คือหลวงพ่อทองสานะ
ครับผมฮะ
หลวงพ่อทอง
ผมจำได้อยู่ครับ
จ้าจ้า
ครับ
แล้ว
เคยคุยกับหลวงพ่อทองสาครั้งหนึ่งแล้ว
จ้าจ้า
ครับตอนไปบิณฑบาตหมู่3ฮะ
จ้าจ้า
<chuckles>
นี่
อ๋อด้านหน้าจะนิมนต์ใส่บาตรครับผม
จ้าจ้าจ้า
ขออนุญาตนะฮะพักการใส่บาตรนะครับก็ได้ความรู้ จากหลวงพ่อทองสานะฮะ ท่านให้ความรู้ ดีมากเลยนะฮะ ศรัทธาเหลือเกินผ้าเหลือง ไม่รู้จบนะครับ
ไปรถบ่เป็นหยังดอก
เห็นพระเห็น เณรนะครับ ได้ห่มผ้าเหลืองนะฮะ ผมทำคลิป ก็คือ ใจรักแล้วก็ศรัทธาในผ้าเหลืองครับผม ก็เตรียมตัวใส่บาตรนะครับ
อบต.บอกเขาเลยว่าบิณฑบาตธรรมดา
โอ้ป้าเมื่อวานนี่ตื่นสวยที่ครับ
โอ้อาจารย์ก็ประกาศแล้วบอกให้นั่น บิณฑบาตตามปกติเลย
สวย มนต์สากันครับ
ไม่งั้นเราได้
ครับ แดดบ่ฮ้อนนะครับ วานนี้ทางมหาแล้วผมฮ้อนครับ
แม่น
ออกพุทธกงบ่ครับ
ฮะ
อันพระมหาไปทั้งอื่น
ไปทั้งสายเก้า พระอาจารย์ ทั้งสายเก้า พาลูกเน้นไปทั้งสายเก้า บอกเน้นเตรียมตัว ไปสายเก้า
ไปแล้วหลวงพ่อถึงคุณไปที่แยก เดี๋ยวทำเร็ว
ขออนุญาตนั่งรอนะครับ
ไป กิจที่โยมแต่ว่าขึ้นเป็นกิจของสงฆ์ ไปกรรมฐาน ต้องไปทุกวันนี่ถูกต้องครับนอกจากเป็นวันพระ ที่ว่าวันพระ คือให้โยมไป ใส่ที่วัดที่ต้องการ ก็ขออนุญาตครับ ตามวินัย
ไว้
ใส่บาตรร่วมกันนะครับ
ได้กินไปแล้วตื่นสวยเจ้ะ
โอเมนตื่นสวยลูกตี 3อยู่ พี่น้องบ้านน้องกุ้งที่มาส่งดู ก็เลยเฮ็ดกับข้าวอยู่ เตรียมที่ออกไปวัดเพิ่นเด้
เห็นข้าวร้อนๆแล้วก็หายเหนื่อยเลยนะครับ
โอ้ย ก็แล้ว มนต์หลวงพ่อไปซื้อนั่งรถมาเหรียญน้ำมันนอกมาเนาะ
มันฮ้อนนะวะติ
ชื่นใจจังเลยฮะ เห็นสาธุชนชาวพุทธนะครับ ได้รอการใส่บาตรพระท่านก็รอ ให้สมกับความตั้งใจ
มีผู้ใดรู้เรื่องว่าพระจะบิณฑบาต
รู้จ้ะ
เด้อ
อาจารย์บอกแต่มื้อแลงมาเหมือนเดิมค่ะ
รับศีลรับพรร่วมกันนะครับ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคลังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา
อภิวาทนสีลิสนิจังวุธาปจายโน
จัตตารโอ
ธรรมาวาตันติอายุวันโนสุขัง พลัง
สาธุ
เจริญเจริญปีใหม่แล้วสิ่งที่ดีๆขอให้เข้ามาสิ่งที่เลวร้ายขอให้ผ่านไปนะ สาธุ
สาธุ สาธุ สาธุ
ตรงถูกอยู่เลย
แม่นค่ะ
สวัสดีครับ
กันที่หยุดกับ
Good morning ครับ Good morning ครับ วันนี้ภาษาไทย
ค่ะ
ครับ สวัสดีรุ่งเช้า ภาษาฝรั่ง Good morning <laughs> กระแดะนิดนึงครับ
เหมือนกันนะคะ
ครับผม
โอ้ยมาทัดแล้วออกก็ล่างหนาแล้วเนี่ย บ่มีกลับความ
พระยังคงมุ่งหน้าต่อไปนะครับ ผมขออนุญาตฮะ สิ้นสุดการถ่ายทอดไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบพระคุณมากนะฮะสำหรับการรับชม สวัสดีครับ